อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้ก็พามาพบกับรถยนต์อีกหนึ่งคันที่มาใช้บริการนะครับ วันนี้มาเลือกติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ในรถ Toyota Camry โฉม hybrid นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับ เป็นพรม QJ นี่นะครับ สีที่เลือกจะเป็นสีครีมนะครับ เดินด้ายทองนะ แล้วก็มีออปชั่นเสริมคือพรมวางเท้าดักฝุ่นนะครับ เป็นสีออกครีมเข้มนะ ครีมครีมไข่ไก่ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะไม่เข้มมากนะครับ นี่นะฮะข้างในนี่เหมือนเดิมเลยครับ สอดลึกสุดซอยขึ้นขอบขึ้นค่าเต็มๆเลยนะ สีนี้นี่ภายในดูสว่างดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนี่นะครับ ใหญ่ๆเต็มๆนะฮะตัดเย็บเป็นผืนเดียวเลยนะครับ ไม่มีแยกชิ้นนะ แล้วก็บางในส่วนของรองน่องอย่างนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะมีแผ่นปิดด้านหลังนี่ให้อีกหนึ่งแผ่น ต้องบอกกันอีกทีนะครับโฉมนี้จะมีสองโฉมที่เป็น hybrid กับไม่ hybrid ถ้าเป็นตัวไม่ hybrid ด้านหลังตัวนี้จะไม่ติดแบตเตอรี่นะครับ จะยาวเข้าไปอีกนะครับนะฮะโอเคนะฮะเรามาดูต่อในส่วนของด้านหลังฝั่งคนนั่งข้างนะครับ ย้ำอีกทีพรม QJ นะครับทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ ของแท้ต้องมีหัวหมุดสัญลักษณ์ QJ อย่างนี้นะฮะ ชัดเจน ข้างในนี่เบาะแถวที่สองเนี่ยนะครับ ตัวพรมนี่จะสอดลึกเข้าไปใต้เบาะแถวคนนั่งข้างเลยนะครับ อย่างนี้เลยแนบสนิททุกจุดนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งคนนั่งข้างนี่นะครับ ขึ้นขอบปิดสุดๆอย่างนี้เลยนะ สูงๆอย่างนี้เลยถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามา รายละเอียดเราทิ้งไว้ด้านล่างให้อยู่แล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อย ตอนนี้ใน YouTube เรามีคนติดตามมา สามร้อยแปดสิบ กว่าคนแล้วนะฮะ ขอให้ถึงสัก ห้าร้อย คน เดี๋ยวเราจะมีของพิเศษมานำเสนอแล้วก็มาแจกให้กับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย โอเคครับ ไว้เดี๋ยวข้างหน้ามาพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ